ผบ.รู้สึกไงบ้างครับ
บอก
หัวใจเต้นเป็นไงครับพี่ชู
<laughs> กลัวจะหัวใจไม่เต้น <laughs>
กลัว
หนุก
ว่ายน้ำครับดีมาก
กลัวจะกลัวจะหัวใจวาย
หัวใจเป็นไงบ้างฮะเมื่อกี้อัดกันมา
<laughs> แต่วันนี้ ผ บใช้อุปกรณ์ฟินก็คือเป็นฟินยาวนะครับ
อืม
ใช้ได้ดี
อ่าอ่า
อืม
คือตามผมมาได้ติดตามกลุ่มเราได้แสดงว่า
อ่า อ่า
อืม
ใช้ฟินได้ดีแล้วก็ถูกต้อง
ครับ
แข็งแรงมาก
กับการตีการใช้งาน
มาคนแรกเลย
แข็งแรง
อ่าครับ
ก็เกิดเป็นผู้สูงอายุที่
ใช่คนแรก
ครับ
แข็งแรงมาก
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ผบ.ฝึกที่ไหนฝึกยังไงครับโทษที
อะไรนะ
ฝึกยังไงฮะ
อันเนี้ยเหรอ
ฝึกว่ายน้ำยังไงฮะ
ออกฝึกว่ายน้ำก็นี่แหละครูอำนาจครูตะครูโต
อ่าฮะ อ่า
แชร์ครับแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ที่ได้รับมาแล้วส่งต่อ
นะ นะ แล้วก็ช่วย แนะนำเรื่องการฝึกว่ายน้ำในทะเล
ทักษะอะครับผบ.
สระว่ายน้ำผมฝึกที่ศูนย์กีฬาวังนันทอุทยานกองทัพเรือ
อืม ทุกวันทุกวัน
ทุกวันนะครับก็วันเว้นวันนะไม่ได้ทุกวันนะครับ
อืม เก็บระยะยังไงฮะ
เก็บระยะคือใช้ลักษณะของการว่ายทนเป็นหลักครับว่าว่ายวันละ1
อ่า
ชั่วโมงนะครับก็
อ๋อ
ไม่ยาก
ว่าย2,000 เมตร
อ่าฮะ
แต่ระยะหลังๆตั้งแต่มาฝึกกับพวกครูเขาเนี่ย
อ่า
เมื่อก่อนเคยว่ายอยู่ชั่วโมงกว่าล่าสุดเมื่อวันเนี่ยก่อนมาเนี่ยวันพฤหัส
ครับ ครับ
ว่ายอยู่53 นาทีจาก57
อ่า
55 53ก็คือว่ารู้สึกว่ามันเหนื่อยน้อยลง
อ่า
อาจจะเป็นเพราะว่า stroke เราที่ครูเขาสอนมามันดีขึ้น
ทำเวลาได้ดีขึ้น
เวลาดีขึ้นแล้วเหนื่อย
ก็คือ
เหนื่อยน้อยลง
น้อยลงเหนื่อยน้อยลง
ระบบ
เท่ากับว่าเร็วขึ้น
ครับ
ว่ายเท่าเดิมแต่เหนื่อยน้อยลง
2,000 เมตรเท่าเดิม
เวลาก็น้อยลง
ใช้เวลา
เวลาลดน้อยลง
แสดงว่า performance เพิ่มขึ้น
ลดลง ไว้
ครับครับ
ใช่ไหมใ
ใช่
ครับ
ช่ไหมคุณอำนาจ
ใช่ใช่ใช่
การโบกได้
โอเค
คือ feeling ของการว่ายน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
น้ำ
Open Water หรือ Swimming Pool ระบบหายใจกับการลอยตัว
อ่า อ่า
เป็นสิ่งสำคัญเบื้องต้นเลย
อ่า save
ครับ ถ้าเราลอยตัวได้ช่วยเหลือตัวเองได้หายใจได้ลอยตัวได้เดี๋ยว
save พลังงาน อืม
stroke มาปรับ stroke ปุ๊บเพราะว่าเราหายใจได้แล้ว
อ่า อ่า
ใช่ถ้าเกิดเราว่ายได้แต่หายใจไม่คล่องเดี๋ยวมันก็เหนื่อยเราเร่งก็เหนื่อย
โอเค จำไปแชร์ and learn กันนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับครู
ต้องเร่งแล้วไม่เหนื่อยเหนื่อยได้แต่ต้องทน ได้
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากคุณอำนาจสวัสดีครับ